เกี่ยวไปหลายๆหลายๆแล้วมันกะกินบ่เบิดเด้ค่ะอึงจักป่วยสิมากินน้ำเนาะอึงขาดผู้กินน้ำได้ค่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นี่เด้อข่าวข่าวพ่อเหมานะคะ ข่าวพ่อเหมามันจะเป็นแนวนี้ค่ะ ข่าวกำลังพ่อเหมาค่ะเออข่าวเหมาค่ะ เพราะที่นี่สิเกี่ยวให้เบิงค่ะอย่าว่าเนาะผัดสิว่าเกี่ยวบ่เป็นบอกหรือว่าจังไหนผัดว่าไปเกี่ยวข่าวสากให้เพิ่นเบิงก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เกี่ยวมาแล้วค่ะอืม บ่มีผู้ตั้งกล้องให้นี่แล้วค่ะกอมันสิเกี่ยวบ่เป็นก็ได้ค่ะอืม อันอีหลีแล้วก็เฮ็ดเป็นบ่คูอันคูแนวเลยเนาะค่ะรุ่นนี้นะรุ่นเฮ็ดดีทำดีค่ะ รุ่นนี้นะคะเกี่ยวมาแล้วเนี่ยเฮาก็มาสางใบมันออกเลยค่ะ นี่ เฮาก็มาสางใบมันออกจังซี่ค่ะ สางใบมันออกจังซี่ค่ะ
ให้มันเกี่ยงมาร่อนบ่
ให้มันเกี่ยงมันร่อนอยู่ค่ะเวลาเฮาไปเฮ็ดเขาไปขูดไปเพียงมันเนี่ยใบมันกับบ่แม่นว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดมันได้นะคะนี่ ใส่เบิ่งดูซะเจย
นั่นนี่เป็นอะไรพ่อ
อันนี้เอาไปตำนี่บ่บ่แม่นได้หน่อยๆได้ซะเจยเอ้นี่นะนี่
เป็นอะไรเฮาสิพ่อแหละบ่นี่หรือจังไดนี่พ่อละบ่
ยังบ่พอแล้วเนาะ เอฟ ซี เพิ่นอยากนำเด็ดจะสิกินแต่เจ้าตีเนาะ
เอาแม่นบ่ โอ
เออนี่เด้ค่ะได้ห่วงบักใหญ่นึงค่ะ
้
เบิ่งสิกอมาให้เบิ่งอีกจักห่วงจักใดค่ะว่าเขามันกอแบบใดค่ะ เสียเสียดายเนาะบ่มีผู้อันนั้นให้นี่เด้ค่ะ อืม เขาพ่อเหมา เอาซะเจย
ว่าจังไดก่อสาว Jinny
ไปนี่นะขันตอนมันเฮ็ดได้แน่จะว่านี่นะ
โอ้ยเอาไปนะเฮาก็เฮ็ดจังซี่เด้ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่าทอบเพิ่นว่า
เออกะแม่นเลย
ทอบลงจังซี่
เขาก็เอาใบมันออกซะก่อนมันจังถอบง่าย
แล้วเพิ่นก็เอาเออเพิ่นก็เอาช้อนมาขูด
หั่นก็ได้หลายได้ได้สองกำมันบ่กินบ่เบิดได้นี่
เพิ่นก็เอาเอามาขูดชวบชวบจังซี่เด้
ไปก็เอาไปขูดไปอันนั้นเนาะอันนี้ดิ
อืม เฮ็ดแบบโบราณโบราณเฮาเด้นี่
เออ เขาใจกินจักเทือแล้วกินข้าวเหมานะ
ปีนี้ท่านได้กินจ้าเทื่ออยู่พี่น้องเอ้ยเว้าซื่อๆซะเพราะว่าปีนี้กำลังแม่นปีนี้กำลังเฮ็ดเด้
บอก นี่ค่ะกำลังพ่อเหมาค่ะ
เออแม่นปีนี้เพิ่นกำลังพ่อเหมาเพราะว่าเฮาเฮ็ดเขาหน้าปี
เออ แมนเนาะค่ะเออ
แม่นอ่าเขาหน้าปีมันจะมีปีละเทือเขาเหมาเนี่ยจะเฮ็ดปีละเทือ
ถ้าเอาเอาเอาล่ำมาเนี่ยอันมามาอันนั้นจ้ะ
มากิ่วบ่
มากิ่วให้เพิ่นเบิงค่ะเช้าเจย
อ๋อ กิ่วจังไดเนาะบัดนี้
เด้มัดอันมาให้เพิ่นเบิงนู่นเนาะเพิ่นสิว่าบ่อยเกี่ยวเกี่ยวอีดีอะล้อหั่นแหละค่ะเออ
ได้เสาเสาเจยคือกิ่วเป็นเนาะบัดนี้เสา Jinny
อ้าวมาสิเฮ็ดให้เบิงอันหูดใบมันออกซะก่อนค่ะ หูดใบมันออกแล้วเฮามาถอบจังซี่ให้มันเป็นห่วงจังซี่เออเช้าเจยเนี่ยก็ได้เฮ็ดหยังก็ให้สอนเนาะเออคือจังบ่มีบ่เนาะประสบการณ์เนี่ยคือสมัยผู้นั้นผู้นี้สอน
ว้ายบ่มีแล้วเนาะนี่แหมัดก็บ่เป็นเฮ็ดได้ซั่น
นี่ค่ะ ข่าวพ่อเหมามันสิเป็นนั่นนี่เด้อค่ะหาลังคนสื่อกินในตลาดตะเล่มันบ่ได้คือของซอ
จังได๋
Jinny เฮ็ดได้ค่ะ บ่ได้คือได้ค่ะ ของซอ Jinny ก็ของซอเจยเฮ็ดนี่นะสูตรแสบในเมืองมุกดาหาร สูตรแสบเนาะ
<laughs> สูตรแซ่บเด้อจ้า
อันถาผู้ใดอยากกินกับคอมเมนต์มาเด้อค่ะสิส่งไปให้ค่ะเพราะว่าทุกมื้อนี่มันมีการส่งไปหากันได้ได้อันว่าข้าวเมาข้าวหมูก็ได้กินพี่ซังพี่ซังเฮาก็กินน้ำกันได้ได้คู่มื้อนี่ค่ะเพราะมันระบบขนส่งมันดีเนาะค่ะบ่ได้หาคิดเงินคิดค้ำเนาะค่ะอย่าให้กินอย่าให้ซีมเบิ่งสิซื้อเนาะค่ะว่ามันกินแล้วมันแสบแบบใดนะเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดเองนะคะว่าขั้นตอนน่ะมันเฮ็ดแบบใดค่ะต้องเบิ่งคลิปซะ Jinny ได้ค่ะจังจังสิฮู้จักเนาะค่ะเออ ไปจังได๋ซะเจยห่อนบ่
ฮ้อนค่ะเทิงฮ้อนเทิงแหม
แล้วนี่เขาไปเฮ็ดคลิปอาบน้ำเขาไปอาบน้ำให้ เอฟ ซีเขาเบิ่งบ่ไปไล่สดอาบน้ำบ่แล้วนี่นะ
เทิงแสบเทิงคัน
ทั้งแสบทั้งคันค่ะ ตอนนี้นะคะ
เทิงแสบเทิงคัน
คัน คัน
ความจริงเลยนะตอนนี้
ความจริงเลยค่ะ ดูเด้อข่าวพ่อห่วงนะคะ
คันหยอกหยอกแยกแยกแล้วพี่น้องเลย
ซ้ำนี่เนาะ
เออไปเอาไปหา
พ่อเลยค่ะ
ไปหา
อย่ามันกินบ่เบิร์ดค่ะบ่แม่นอื่นดอกค่ะป้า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 
เห็ดได้ปะเนี่ย
ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปค่ะ
ได้ตั้งหอบหนึ่ง
ได้บักหลายหนึ่งมึงในพุ่นน่ะ บายบาย
เสีย